สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมเข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะครับ เป็นห่วงพวกเราในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า ผมต้องบอกว่าผมกับคุณหมอไก่สบายดี ด้านขวามือของผมผมแนะนำนิดนึงคุณหมอไก่ คุณหมออิสระนะครับ เป็นผู้สมัครนายกอบจ.ของพวกเราในจังหวัดนครศรีธรรมราช พวกเราวันนี้อยู่ที่นี่ก็คืออยู่ที่ไหนครับคุณหมอบอกหน่อยทะเลสวยๆมีจุดชมวิวสวยๆที่นี่เขาเรียกอะไรครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานหาดท้องหยีนะครับที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นถนนเลียบชายทะเลที่ถือว่าสวยที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ครับ
ครับทุกท่านครับ ผม และคุณหมอได้นั่งประชุมเรื่องการทำเศรษฐกิจของพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชให้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง เราเล็งเห็นว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามที่ยังไม่ได้ขัดเกลาอีกเยอะแยะเลย ทุกท่านครับและวิสัยทัศน์ของคุณหมอในฐานะ ผู้สมัครนายกอบจ.ของพวกเราก็คือเส้นทางคมนาคมสาธารณะ ที่จะเชื่อมโยงระหว่างอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชไปจนถึงท่าเรือเฟอร์รี่ ที่จะข้ามไปเกาะพะงันที่อำเภอดอนสัก
เกาะสมุยครับ
เกาะสมุยนะครับเกาะพะงันที่ดอนสักสุราษฎร์ธานีเส้นนี้นะครับจะวิ่งผ่านอำเภอเมือง
เกาะสมุยเกาะพะงันได้ ครับ
นะครับผ่านท่าศาลานะครับไปจนถึง
สีชนที่เรายืนอยู่เนี่ย
สีชนที่เรายืนอยู่แล้วก็เลี้ยวขวาออกมาตัดเข้าเส้นใหม่
ครับ
ซึ่งเป็นเส้นเลียบชายทะเลทุกท่านดูนะครับความสวยงามของเส้นนี้ผ่านเส้นเลียบชายทะเลเสร็จก็จะไปถึงขนอมแล้วก็จะข้ามเขตจังหวัดข้ามไปเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เส้นนี้ครับ ไปที่ท่าเรือเฟอร์รี่
ไปจนถึงท่าเรือเฟอร์รี่ซึ่ง ที่นักท่องเที่ยวขึ้นเรือไปเกาะพะงันและเกาะสมุย
ครับ ครับ
นะครับทุกท่านครับ เส้นนี้พอออกจากเมืองที่แรกปุ๊บจะผ่านสนามบิน
ใช่
ก็จะแวะเข้าไปรับนักท่องเที่ยวที่สนามบินหลังจากนั้นก็ผ่านท่าศาลาที่ท่าศาลามีอะไรบ้างครับ
ก็มีที่ท่องเที่ยวจริงๆท่าศาลาก็มีหาดสวยๆนะครับหาดทรายแก้วก็ดีแต่ที่สำคัญที่นั่นมีศูนย์การแพทย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นแห่งที่สองของภาคใต้ที่เรารอกันมานานแล้วเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ7จังหวัดตอนบนนะครับ
ครับแล้วก็มีมหาลัย
ครับมหาลัยวลัยลักษณ์ครับซึ่งอยู่ที่เดียวกับศูนย์การแพทย์ฮะอยู่ที่เดียวกันครับ
วลัยลักษณ์ นะครับจากมหาลัยวลัยลักษณ์เข้าใจว่าที่นั่นมีวัดที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่เคารพของคนในท้องที่และที่สำคัญโด่งดัง
ครับ ครับวัดยางใหญ่ครับ
ก็คือวัดยางใหญ่ที่อยู่ด้านซ้ายมือของ
ครับ
401 นะครับแล้วก็
ตอนนี้มีหน้ากากนายพรานซึ่งเป็นที่
นะครับ
นิยมกัน
ใช่
ค่อนข้างมากครับผม
ใช่ แล้วก็จะผ่านถ้าวิ่งสายรถเส้นนี้ก็จะผ่านอีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่
ดังมาก
แบกรับ
ดังมาก
เศรษฐกิจของนครศรีปัจจุบันอยู่นั่นก็คือเขาเรียกว่าวัดเจดีย์
ดังมากทั่วประเทศนะครับ วัดเจดีย์วัดไอ้ไข่ครับ
วัดไอ้ไข่นะครับก่อนที่จะมาถึงสีชน
ครับผม ครับ
พอถึงสีชนแล้วสายรถเมล์ที่เราวางไว้ก็จะเลี้ยวขวา
ครับ
ไม่วิ่งเส้น 401 เดิม
ขึ้นเขาพลายดำครับ
แต่จะวิ่งเส้นสีชนขนอมก็คือเส้นนี้
ใช่ครับ เลียบชายทะเลฮะเลียบชายทะเลมานี่ครับ
เลียบชายทะเลมา พอเลียบชายทะเลมาจะเจออะไรบ้างครับคุณหมอ
เราก็จะเจอที่
อุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติหาดท้องหยีที่เรายืนอยู่เนี่ยครับแล้วก็ขับเลียบชายเลที่สวยงาม มากๆนะครับไปจนถึงขนอมไปถึงหาดในเพลาซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
หาดหน้าด่านตรงนั้นนะครับขนอมเนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญมากนะครับ ปลาโลมาสีชมพูเนี่ยเป็นที่รู้จักกันผมว่าทั่วโลกก็ว่าได้นะฮะนักท่องเที่ยวมากัน มากมายแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเส้นทางที่จะเข้าถึงได้ง่ายๆนะฮะอย่างที่ คุณธนาธรได้กรุณา มาชมวิวในวันนี้ครับร่วมกับพวกเราทีมนครก้าวหน้าผมเชื่อว่าจะเป็นเส้นทางที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะมาเยี่ยมชมที่จะหลั่งไหลกันมาเยี่ยมชมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ทุกท่านครับโครงการนโยบายนี้ผมย้ำอีกครั้งสำหรับคนที่เพิ่งมาดูเป็นรถเมล์สาธารณะที่จะเชื่อมโยงอำเภอเมืองไปถึงขนอม
ท่าสลาครับ
แล้วไปสุดที่ดอนสัก
ดอนสัก
สุราษฎร์ธานีไม่เข้าอำเภอดอนสักนะครับแต่ไปจอดที่ท่าเรือเฟอร์รี่แล้วก็วกรถกลับ
ครับ ครับ
เส้นที่ผ่านก็ผ่านจากเมืองคอนนะครับแวะรับจุดแรกสนามบินอำเภอท่าศาลาผ่านวัดไลลักษณ์ผ่านวัดยางใหญ่ผ่านวัดเจดีย์ผ่านสีชนแล้วเลี้ยวขวาเข้ามาเส้นตัดใหม่เลียบทะเลนะครับซึ่งด้านขวามือของเราก็คืออ่าวไทยนะครับนี่คือทางทิศตะวันออกผ่านเส้นนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติทะเลขนอมนะครับซึ่งก็มีหาดทรายสวยๆหลายหาดตรงไปถึงขนอมข้ามเขตไปในสุราษฎร์ไปถึงท่าเรือเฟอร์รี่ทุกท่านครับเส้นนี้ทั้งหมดมีประมาณ120 กิโลเมตร ถ้าวิ่งรถจากนี่ไปถึงสุดทางท่าเรือเฟอร์รี่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับคุณหมอ
น่าจะสักประมาณ1ชั่วโมง45นาทีฮะ
นะฮะ1ชั่วโมง45นาทีถ้าลองคิดนะครับถ้ามีจุดแวะจุด stop ด้วยก็2ชั่วโมงกว่าเราตั้งใจที่จะคิดราคาที่จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ต่อไปนักท่องเที่ยวท่านดูนะครับที่จุดจอดรถนะครับจุดพักชมวิวมีแต่รถส่วนตัวถ้าไม่มี
รถโดยสาร
รถโดยสารสาธารณะก็ต้องเหมารถตู้ขึ้นรถตู้มาแต่ถ้าเราลองคิดดูถ้าเรามีรถเมล์วิ่งสายนี้ช่วยให้ประชาชนในพื้นที่เดินทางได้อย่างสะดวกแล้วยังทำให้นักท่องเที่ยวเชื่อมต่อเชื่อมโยงกัน ตอนเช้าลงเครื่องมาเสร็จเดินทางไปวัดไปไหว้พระได้ไปไหว้พระเสร็จนะครับ
ขึ้นรถต่อ
ขึ้นรถต่อ มาที่นี่มาจุดชมวิวด้านนี้นะครับด้านขวามือของผมนี่เป็นบ้านพักของอุทยานท่านเห็นไหมครับมีบ้านพักอยู่ 3-4 หลังตรงนี้เป็นบ้านพักของอุทยานซึ่งคุยกับอุทยานแล้วจองล่วงหน้า แค่คืนละ 1,000 บาท มองออกไปเปิดหน้าต่างก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ทะเลสวยงามนะครับ ไปถึงท่าเรือเฟอร์รี่ข้อดีของ สายรถเมล์สาธารณะเพื่อการท่องเที่ยวสายนี้ข้อดีของมันก็คือ ลงสุราษฎร์ ไปเที่ยวเกาะพะงันเสร็จ ข้ามเรือเฟอร์รี่กลับมาขึ้นรถเมล์สายนี้กลับมาเที่ยวที่นี่ได้ต่อแล้วกลับไปขึ้นเครื่องบินที่
นคร
สนามบินนคร
ครับ
หรือลงนครเที่ยวตรงนี้เสร็จปุ๊บขึ้นไปสุดสายไปลงที่ท่าเรือเฟอร์รี่แล้วค่อยขึ้นไปสมุยพะงันก็ยังได้ มันจะเชื่อมโยงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของ
จังหวัด
2จังหวัดเข้าด้วยกันเลย
ครับ ครับผม
นะครับผมเชื่ออย่างยิ่งว่าวิสัยทัศน์ของคุณหมอพอผมฟังที่แรกแล้ว ผมก็ตกใจ ผมก็ไม่ค่อยเชื่อคุณหมอว่าเอ๊ะสถานที่ท่องเที่ยวนี้มันสวยจริงหรือเปล่าคุณหมอบอกถ้างั้นต้อง
สวยฮะแต่เข้าถึงยากหน่อย
มาดูเองมันเข้าถึงยากเพราะไม่มีการเดินทางสาธารณะผมเชื่อว่าการเดินทางสาธารณะสายนี้ถ้าเราเก็บแล้วให้อบจ. subsidize สักนิดหน่อยนะครับเก็บสัก30 บาทตลอดสายเนี่ยจะดึงนักท่องเที่ยวมาได้อีกเยอะเลยและนักท่องเที่ยวก็จะจับจ่ายใช้สอยในจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อนักท่องเที่ยวมามากขึ้นเศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนมากขึ้นนะครับ
นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อมีรถประจำทางเนี่ยพี่น้องที่อาศัยอยู่ตามเส้นทางสายนี้ก็จะได้รับประโยชน์ไปด้วยครับ
ได้รับประโยชน์ไปด้วยอย่าลืมว่ามีมหาลัยอยู่
ครับ ใช่ครับ
มหาลัยวลัยลักษณ์นะครับนักเรียนนักศึกษาจากมหาลัยวลัยลักษณ์จะเดินทางไปไหนต่อไปถ้ามีรถเมล์สายนี้ก็จะสะดวกมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นรถเมล์ปัจจุบันไม่มีมาก่อน
เคยมีแต่ว่าเนื่องจากความนิยมมันลดลงนะฮะ
ครับสิ่งที่พวกเราอยากจะทำที่เป็นวิสัยทัศน์ของคุณหมอก็คือรถเมล์ ที่ประจำทางโดยมีคุณสมบัติก็คือ 1 ต้องตรงเวลา 2 ต้องถี่เราวางแผนไว้ชั่วโมงละ
ปลอดภัยด้วยนะครับ
1 คันลำดับ 3 ก็คือต้องปลอดภัย
ใช่ครับ
นะครับ ที่ปลอดภัยราคาเข้าถึงได้ที่30 บาทตลอดสายผมเชื่อว่าเป็นไปได้แล้วจะทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดของนครศรีธรรมราชดีขึ้นนักท่องเที่ยวมามากขึ้นประชาชนที่อยู่ในอำเภอต่างๆที่เราพูดมาเมื่อกี้มีทางเลือกในการเดินทางคมนาคมสาธารณะมากขึ้นอยากให้ทุกคนมาเห็นสิ่งที่ผมเห็นกันผมดูแล้วคืนนี้อยากจะนอนที่นี่เลยนะครับเพราะมันสวยมากนะครับก็เป็นที่เสียดายที่สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอย่างนี้ ต้องคนมีรถเท่านั้นถึงจะมาได้
ครับ
นะครับคนที่ไม่มีรถจะมาถึงนี่โอกาสก็ยากมากถ้ามาได้ก็ใช้เงินเยอะนะครับถ้าเรามีเส้นคมนาคมขนส่งเส้นนี้ผมเชื่อว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกฝักทุกฝ่ายคุณหมอมีอะไรนะครับที่จะฝากกับ
จริงๆเรายังมี
ผู้ชมอยู่ด้วยไหมครับ
อีก3เส้นทางนะฮะนอกจาก
อีก3 เส้นทางที่เป็นเส้นท่องเที่ยว
ใช่ครับครับ
คุณหมออยากจะพูดคร่าวๆไหมครับ
ครับก็เส้นทาง4เส้นทางที่เราคิดว่าจะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวก็คือเส้นทางจากนครศรีธรรมราชนะครับผ่านไปทางมหาลัย ราชภัฏนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย ไปถึงอำเภอพรหมคีรีบ้านผมเองเนี่ยครับก็จะมีน้ำตกเรียงกันไปเลยฮะตั้งแต่น้ำตกพรหมโลกน้ำตกไอ้เขียวนะครับน้ำตกสองรักนะฮะแล้วปลายทางของเราก็จะอยู่ที่น้ำตกที่มีชื่อเสียงระดับที่ปรากฏอยู่ในธนบัตรใบละ1,000 บาทใบเก่าเนี่ยครับก็คือน้ำตกกรุงชิงนะครับถ้าสามารถพัฒนาเส้นทางการคมนาคมให้เข้าถึงได้ดีซึ่งตอนนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะฮะกำลัง พัฒนาเส้นทางอยู่ผมเชื่อว่าก็จะเกิดประโยชน์ อย่างมากมายอีกด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าวิ่งเส้นนี้นะครับก็คือถ้าทุกท่านลองนึกภาพตามผมนะครับนี่คืออำเภอเมืองนะครับฝั่งนี้คือฝั่งตะวันออกนะครับเส้นนี้ก็จะวิ่งตัดตะวันตก
ครับ
อำเภอแรกที่ผ่านก็คืออำเภอพรหมคีรี
ไปทางตะวันตก พรหมคีรีใช่ครับ
แล้วไปสุดทางที่อำเภอ
อำเภอนพิตำครับ
นพิตำนะครับนี่ก็จะเป็นเส้นที่2ที่จะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งเส้นนี้
ครับ
ความยาวก็จะน้อยหน่อยเส้นนี้เส้นที่เราอยู่ที่เราพูดถึงเส้นแรกนี้ 120เส้น
อยู่ที่ประมาณสัก 80 กิโล 80 กิโลประมาณนั้นครับผม
2 สัก 80 กิโล นะครับเส้นที่3ครับ
เส้นที่ 3 นี่
เส้นทางคมนาคมสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยวตามวิสัยทัศน์ของคุณหมอเส้นที่3ก็คือ
ครับจากนครศรีธรรมราชเราก็จะมุ่งไปทางตะวันตกเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะผ่านอำเภอลานสกาซึ่งตรงที่ลานสกาเนี่ยเราจะมีแหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่มีชื่อเสียงก็คือ
อันนี้ระดับโลกเลย
ครับ คีรีวงศ์นะฮะทุกคนทุกท่านน่าจะรู้จักนะครับเลยจากคีรีวงศ์ไปนะฮะก็จะเป็นวัดที่คนใต้สักการะบูชาไม่น้อยไปกว่าหลวงพ่อทวดนะครับก็คือวัดพ่อท่านคล้ายที่ช้างกลางนะครับ เลยไปจากตรงนั้นก็จะไปยังทุ่งใหญ่นะฮะซึ่งเราจะมีก็เรียกเป็นแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียง ระดับโลกนะครับหัวหน้าจำได้นะฮะ
ครับ
ทะเลสองห้องนะครับซึ่งมีชื่อเสียงมากนะครับฝรั่งนักท่องเที่ยวนักดำน้ำจากทั่วโลกรู้จักนะครับเพียงแต่ว่าคนไทยเราอาจจะไม่รู้จักนะฮะตรงนั้นก็ส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวคนไทยอาจจะไม่ดำน้ำนะฮะเพราะอันตรายมากแต่ว่าไปกินลมชมวิวไปรู้จักที่ดำน้ำที่มีชื่อเสียงระดับโลก
นะครับ ครับ ครับ นั่นก็คือทางตะวันตกค่อนข้างไปทางเฉียงใต้
ที่นั่นฮะ ครับ ใช่ครับเฉียงใต้นิดหนึ่งครับผม
ครับผม เส้นสุดท้ายเป็นเส้นคมนาคมสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยวเส้นสั้นจากตัวนครไปจนถึง
ครับ ซึ่งใกล้ตัวเมืองครับตรงนี้จะเป็นจุดซึ่งเข้าถึงได้ง่ายนะครับจริงๆแล้ว
ครับ
บริเวณปากนครนะครับทุกคนชาวนครศรีธรรมราชรู้จักดีนะฮะเพราะเป็นแหล่งอาหารทะเลมีซีฟู้ดที่มีชื่อเสียงอยู่หลายจุดเลยตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่า ยังมีจุดที่น่าสนใจนะครับเป็นแหล่ง เรียกว่าเป็นแหล่งที่คนรู้จักนะฮะจะบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวโด่งดังนะครับก็คือแหลมตะลุมพุกนะฮะเหตุการณ์วาตภัยเมื่อปี
โด่งดังมาก
2505 เนี่ยพวกเรายังจดจำกันได้ดีคนมานครนี่อยากไปฮะแต่พอบอกว่าต้องใช้เวลาไปกลับเนี่ย3 หรือ 4 ชั่วโมงครึ่งวันเนี่ยนะฮะก็ถอดใจกันเป็นส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าถ้าตรงนั้นเนี่ยเราพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ปากนครให้ดีนะฮะเป็นแหล่งที่คนนั่ง ชิลๆนะไปกินลมชมวิวกินอาหารนะครับกินกาแฟแล้วก็ได้แต่สามารถที่จะเดินทางโดยทางเรือใช้เวลาสักประมาณ15นาทีไปถึงแหลมตะลุมพุกเนี่ยผมเชื่อว่าจะ
นะครับ
สร้างความประทับใจให้กับคนที่มาเยี่ยมชมเมืองนครศรีธรรมราชได้เป็นอย่างดีครับ
ดังนั้นตรงปากนครถ้าทำการคมนาคมสาธารณะจากอำเภอเมืองไปถึงปากนคร
ใช่ครับ นะ
รถเมล์เส้นนี้
ครับ
เท่าไหร่ครับดูแล้วกี่นาที
ถ้าจากตัวเมืองถ้าถนนดีกว่านี้ฮะตอนนี้ใช้เวลาสักประมาณ25นาที
25 นาที
ถ้าถนนดีกว่านี้ผมว่า10นาทีถึงแล้วฮะ10 นาทีถึง
ไปถึงปากนครแล้วก็จะทำเรือสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยวเอาคนจากปากนคร
ครับ ครับ
ตัดอ่าวเข้าไป
จากในเมืองนี่แหละ ฮะ
ไปถึง
ตรงๆเลยสั้นๆเลยครับ
แหลมตะลุมพุก ซึ่งแหลมตะลุมพุกมีชื่อเสียงอยู่แล้วทุกท่านคงเคยได้ยิน
คนอยากไปฮะคนอยากไปแต่ไปยาก
นะ
ครับผม
และนั่นก็คือวิสัยทัศน์ของคุณอิสระนะครับผู้สมัครนายกอบจ.ของเราในจังหวัดนครศรีธรรมราชเบอร์อะไรครับคุณหมอ
หมอไก่ เบอร์4ครับวันที่20 ธันวาที่จะถึงนี้ครับอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้าอยากจะเห็นเมืองนคร
เบอร์ 4
ได้รับการพัฒนาเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับงบประมาณ1,000 กว่าล้านของอบจ. 4 ปีก็ 5,000 เกือบ 6,000 ล้านเนี่ยครับได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องคนนครนะครับ20 ธันวากาเบอร์4นะครับขอบคุณฮะ
ครับทุกท่านครับและนี่ก็คือวิสัยทัศน์ของเราท่านลองคิดนะครับเส้นทางคมนาคมสาธารณะที่ตรงเวลาที่มีความถี่เหมาะสมอย่างน้อยชั่วโมงละ1คันราคาเหมาะสมตลอดสายอาจจะสัก 20-30 บาทนะครับจะเชื่อมโยงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเข้าด้วยกันเส้นแรกอำเภอเมืองผ่านสนามบินผ่านท่าศาลาผ่านวัดไลลักษณ์ผ่านวัดยางใหญ่ผ่านวัดเจดีย์เข้าสีชนเลี้ยวขวาตัดมาถนนเลียบทะเลนะครับผ่านอุทยานแห่งชาติขนอมนะครับวิ่งไปถึงอำเภอขนอมข้ามจังหวัดสุราษฎร์ ดอนสัก แต่ไม่เข้าอำเภอดอนสักไปจอดที่ท่าเรือเฟอร์รี่เพื่อดึงและส่งนักท่องเที่ยวไปกลับจากเกาะพะงันและเกาะสมุยนะครับนี่เป็นเส้นที่1เส้นที่2วิ่งไปทางทิศตะวันตกอำเภอเมืองผ่านพรหมคีรีผ่านอำเภอไปสิ้นทางที่
นพิตำครับ
นพิตำ เส้นที่
น้ำตกชิง
3ตะวันตกเฉียงลงมาทางใต้นิดนึงนะครับผ่านลานสกาช้างลานและไปสุดสายที่
ช้างกลางครับ
ช้างกลางนะครับแล้วไปสุดสายที่ทุ่งใหญ่
ทุ่งใหญ่ครับ
เส้นที่4เส้นสั้นอำเภอเมืองไปถึงปากนครแล้วต่อ
ต่อเรือครับ
เรือ เพื่อส่งนักท่องเที่ยวไปแหลมตะลุมพุก
แหลมตะลุมพุก ครับผม
4เส้นนี้ถ้ามีการคมนาคมสาธารณะที่ดีตรงเวลาสะอาดปลอดภัยมีความถี่ที่เหมาะสม คุณหมอเชื่อเหลือเกินว่าจะพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดนครได้แล้วก็จะทำให้ประชาชนมีทางเลือกในการเดินทางไม่ต้องใช้รถยนต์สาธารณะความแออัดบนถนนก็น้อยลงมลพิษก็น้อยลงความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุบนถนนก็น้อยลงนี่คือวิสัยทัศน์ของพวกเราคณะก้าวหน้างบประมาณที่จะใช้ลงทุนตรงนี้รถเมล์7เมตรที่เราวางไว้ไม่จำเป็นต้องใช้รถเมล์ใหญ่10กว่าเมตร20เมตรเหมือนในกรุงเทพนะครับเอา7เมตรก็พอ7เมตรนี่20ที่นั่ง20ที่ยืนนะครับก็น่าจะใช้เส้นละสัก 4-5 คันเนี่ย4เส้น 5 เส้นก็สัก20 คัน 20 คันคันหนึ่งประมาณ3 ล้านบาทนะครับ3 ล้าน 20 คันลงทุนก็ 7-80 ล้านบาทซึ่งอบจ.นครศรีธรรมราชมีงบต่อปีที่มาจากภาษีของประชาชนนครปีหนึ่งประมาณ 1,200 ล้านนะครับดังนั้นเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วที่จะลงทุนตรงนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้กับประชาชนนี่คือวิสัยทัศน์พวกเราทุกท่านครับการเปลี่ยนแปลง ของจังหวัดนครอนาคตของนครศรีธรรมราชอยู่ในมือของคนนครเอง 20 ธันวาท่านเลือกเองว่าอนาคตของจังหวัดนครจะไปในทิศทางใดผมขอความสนับสนุนให้คุณหมออิสระนะครับผู้สมัคร นะครับ
เบอร์ 4ครับ
เบอร์ 4 ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ